เอาความปลอด
สวัสดีค่ะ อันนี้กล้วยจากคุณพ่อใจดีนะคะ แม่ควานพังดวงดาวแม่นบ่
พังดวงดาว
พังดวง
ป้านางด้วย
ไอ้พาทองเว้าแล้วแหละ
ขอขอบคุณค่ะ คุณพ่อใจดีนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่เมตตาสองสาวค่ะ ขอขอบคุณป้านางด้วยนะคะ ช่องพังดวงดาวค่ะ
ช่วยกันช่วยกันเนาะ
ที่เป็นสะพานบุญให้สองสาวนะคะ ขอให้คุณพ่อร่ำร่ำรวยรวยจ้า
ขอบคุณคุณพ่อ พ่อแม่ประสงค์ออกนามนะคะ
คิดหวังสิ่งใดนะคะ
ความเมตตา
สมความปรารถนาเด้อพ่อจ้ารวยแล้วก็รวยอีกค่ะ
ไปแล้ว ไปอีกหลายอยู่หลาย
ไปอีกหลายหม่องเด้ขอบคุณจ้า
ไปแล้ว
บ๊ายบายค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับผม เดินทางปลอดภัยจ้า
เดี๋ยวเราเอาไปให้สองสาวกินน้ำ
ให้สองสาวมาหับเอาเองแล้วนี่
นั่นน่ะ
มีไลน์คอยบอแม่ มีไลน์คอยบอ
จ้า
มีไลน์บอ
นี่ มีไล่อยู่
ถ้าส่งรูปนี่มาให้เขาก็ได้เด้อจ้ะถ้าส่งรูปนี่
เดี๋ยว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 
ถ่ายไว้ซื่อๆบ่
จ้าถ่ายวิดีโอจ้ะ
แม่นส่งส่งให้ในเด้อ
จ้า
ค่ะ
ขอขอบคุณคุณพ่อใจดีนะคะ ขอขอบคุณทางดวงดาวนะคะ
ฟังดวงดาว
เนอะอันได้นั่งบ่
ป้านาง
ป้านางนะเดี๋ยวส่วนหนึ่งเขาก็จะเอาให้สองสาวนะคะ อันที่เขียวก็บ่มไว้ก่อนละอองดาวขอบคุณค่ะ
บ่มไป มาเข็นเอามาเข็นเอาแล้ว
ขอบคุณค่ะ หลุม <laughs> นั่นนี่นั่นนี่ถือกล่องนั่นนี่นั่นนี่ให้แม่ภาพเขียนผู้เดียวเลย
เดี๋ยวเขาสิเหมาเอาไว้นี่ก่อนเจ้าเขียวเขาบ่มไว้เนาะ
ละอองดาวขอบคุณค่ะก้อนละอองดาวสวัสดีช่วยสวัสดีช่วยสวัสดีช่วยค่ะงึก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 ค่ะอุ้ยแกล้งหนู เครียดอีกละ <laughs> เดี๋ยวก็เครียดอีกละ
อ๋อค่อยๆกินสวยๆค่ะ
เฮ้ยฮึบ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 ค่ะฮึบฮึบ
ค่อยๆกินเฮ้ย
โอ้ย หมดเลย คุณพ่อจ๋า
มามากเลยดาวบางเจเขาออกสิเรียบร้อยคุณเห็นบอกคุณ
เขาแบ่งกินฮะดาวเจ้ากินหมดแล้วเจ้าก็แล้วได้ไข่กินอ่างเจ้าได้พัดที่เนี่ยแม่นบ่แม่นบ่แม่นบ่เจคำแพง บรรยากาศวันนี้เหมือนฝนจะตก เอาเอา
เอาเอาเอาแห้งจ้ะกินน้ำในอะไรปะกินน้ำในอะไรปะเฮ้ย
เฮ้ยขอกินตั้งแต่อ้าวหมดเลยอ้
มีดแมวไว้ใส่วะ
ม
เอ๊ะ โอ้ยเอามีดไปไว้ใส่ดอกพี่น้อง
อืมอร่อย <laughs> อ้าวอันกินข้ามโปมหลายยำบ่หมดเหียปาก <laughs> โอ้ย
ย่าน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 
บ่มีผู้ใดญาติดอกแกล้งซื่อๆผู้ใดสิญาติเจ้า
คุณข้างคุณ จะเอ๋จะเอ๋
ขอบคุณค่ะน้ำขอบคุณค่ะงึกงึกแห้งแห้งงึกงึกแห้งแห้ง ขอบคุณค่ะ
ค่อยๆ ค่อยๆเออ้
โอ ย
เย็น
เอาไว้แบ่งอยู่แบ่งอยู่ <laughs> ไปถ้ากินอันอ่างไอ้แพงคือกันล่ะว่าซั่นว่า ไอ้แพงจะอ้างหนูผู้เดียวบ่ได้
เขายานเอาไปโอ้ย
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยเดี๋ยวแม่บีทให้ โอ้โอ้เดี๋ยวแม่บีทให้อ่ะอันนี้อ่ะ เออ
บิดให้หนูเด้อบ่แม่นร้อยของหนูเด้อ แม่นบ่
เขาข้างน้ำเดี๋ยวเขาข้างน้ำญาติญาติไปเห็นแล้วออก
แม่นบ่เจ๊บิดซื่อๆเด้อ
อุ้ยอุ้ยแล้วบังขา อันนี้คือยานเดี๋ยวนี้ยานเขาญาติเดี๋ยวก็เอาขานั่นขึ้นเดี๋ยวแต่เบิ่งเด้อ
<laughs>
ก็เป็นตะยู
ผู้ใดสิญาติบ่ญาติดอก
ซอยเท้าแล้วเริ่มซอยเท้าแล้ว เฮ้ยไอ้เฮ้ยไอ้ อีแม่มีแผนเด่น อีแม่มีแผนเด่น
เฮ็ดตา มุยมุยปุยปุยทางพุ่นหมดไป หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วทางคุณหมดแล้ว
<laughs> หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะแม่ค้อนก็เป็นคลิปขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามบ่จากช่องนะคะพังดวงดาวนะคะขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่เมตตาสองสาวและชาวช้างนะคะขอขอบคุณพังดวงดาวนะคะที่ช่วยเป็นสะพานบุญให้กับชาวช้างนะคะให้กับสองสาวด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ทางช่องพังคำเพงเนาะค่ะ Channel นะคะฝากพ่อพ่อแม่แม่นะคะทุกๆท่านนะคะช่วยกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพังคำแพง Channel เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพังคำแพงกับน้องละอองดาวด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตขออนุญาต
สวัสดีค่ะ
<laughs> ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ